อาบน้ำวันเสาร์คือวันหยุดคืออาบน้ำแต่ว่าวันไปโรงเรียน ไม่อาบ
ไม่อาบ
โอ้สุดยอดนะครับนาวา ขอให้นาวาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ธรรมชาติสร้างเวลามาให้คนเราเท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าคนเราจะเอาเวลาที่เราได้เท่ากันนั้น ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากแค่ไหน และสำหรับคำว่าวันพรุ่งนี้ มันจะมีให้กันสักกี่คน การที่ใช้ชีวิตในโลกอันกว้างใหญ่ มันทำให้คุณมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา และทำให้คุณนึกย้อนถึงวัยเด็ก ที่คุณเคยได้ใช้ชีวิตที่สุขสบาย กับการอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่มีความอบอุ่นและความปลอดภัยอยู่รอบกาย
แม่ของขวัญปีใหม่ลองเปิดเลยที่ ลองพึ่งเลย
เชื่อหลายเชื่อ
ลองพึ่งเลยที่ใส่ได้ไหม
ร้อย ดูถูกตับเปลือกหน้า
แม่มักจะบ่นทุกครั้งว่าซื้อมาทำไมเปลืองตังค์เปล่าๆ
ใช่เลย
แต่ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณแฟนผม
ชอบไหม
เธอใส่ใจแม่ผมมากกว่าผมซะอีก ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนถึงแม่จะบ่นแต่ท่านก็ยังรับของลูกไว้เสมอ
ได้ข้างล่างก็ได้ข้างหน้าได้
รอยยิ้มที่มีไม่มากนักสำหรับแม่ของผม
ถือ
แต่ผมรู้สึกได้ว่าแม่ชอบและดีใจมาก ก็เป็นอีกครั้งที่ผมยังทำนิสัยเดิมๆ มาถึงก็ ตักข้าวในครัว และกับข้าวที่แม่เตรียมไว้ทุกครั้ง เพื่อที่เอามา กินร่วมกับผักที่แม่ปลูกไว้ข้างบ้าน ผักปลอดสารพิษ ที่แม่ปลูกเอง มันทำให้ผมรู้สึกว่า วันที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็ทำนิสัยแบบนี้ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ ทุกคนมักจะถามหา โดยเฉพาะสังคมในยุคปัจจุบัน มันเริ่มจะเลือนหายไป เหลือแต่ภาพความทรงจำ อยู่ในใจของใครหลายๆคน สักพัก ขณะที่ผมกำลังยืนกินอยู่อย่างอร็ดอร่อยนั้น ได้ยินเสียงแม่ตะโกนมาบอกว่า อยากมีเด็กร่วมโต๊ะด้วย
ไว้คนได้นะ คนให้ครับ
เอาพูดแล้ว
ไม่กินได้ไม่ลงเยอะ
ตาย นี่คือช่วยเรา
เพื่อนเอาวะ คนมานี่
คนเลย
ในขณะที่กินไปคุยไป ความรู้สึกและภาพที่ทำให้ผม นึกถึงภาพความเป็นเด็ก มันก็ยิ่งชัดมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเด็กผู้ชายคนนี้ ที่เอาสีมาเติมเต็ม ภาพขาวดำที่ผมมีอยู่นั้นให้ชัดมากยิ่งขึ้น หนุ่มน้อยคนนี้เป็นหลานแท้ๆของผมเองครับ เป็นลูกของน้องสาว
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผมสวัสดีครับ
น้องชื่อน้องนาวาค่ะ
อ๋อน้องโนวาอยู่เรียนอยู่ชั้นไหนครับผม
เรียนอยู่ชั้นล่าง
ชั้นล่างนะครับ แล้ว มีเพื่อนในห้องเรียนกี่คนครับผมชั้นล่างเนี่ยครับ
1 2 3 4 5 6
นับ ครับ อืม อืม
6 คน
หกคนนะครับหกคนนี้แล้วคุณครูกี่คนครับชั้นล่าง
1 2 3 4 5
โอ้ครูเยอะนะ ครูเยอะนะชั้นล่างทั้งหมดครูกี่คนครับชั้นล่าง
5
ห้าคน แล้วเวลาไปโรงเรียนนะน้องนาวาอาบน้ำไปไหม
ไม่อาบ
ไม่อาบน้ำ ทำไมอะครับ
แกบ้าไปเลย
เก็บผ้าไปเลย
ใช่
อ๋อแล้วไม่อายเพื่อนนะครับ
อาย
นี่ไปโรงเรียนไม่อาบน้ำเลยมีวันไหนที่ตรงกับวันที่ต้องอาบน้ำบ้างไหมครับ
วันเสาร์
อาบน้ำวันเสาร์คือวันหยุดคืออาบน้ำแต่ว่าวันไปโรงเรียน ไม่อาบ
ไม่อาบ
โอ้สุดยอดนะครับนาวา ขอให้นาวาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ความรู้สึกนี้ผมเชื่อครับว่า จะอยู่ในความทรงจำ ระหว่างผม กับหนุ่มน้อย ไปจนกว่าหนุ่มน้อยคนนั้นจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และนึกถึงเหมือนผมที่ทำอยู่ในตอนนี้